จากพื้นที่ของจังหวัดนครพนมค่ะ สิพาไปเบิ่งบุญใหญ่ของทางจังหวัดอุบลราชธานีกันแน่ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของงานบุญจุลกฐินนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะเพิ่นจัดขึ้นเป็นเทื่อที่ 16 ในชื่อนะคะ ทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรม ก็มีทั้งพระและก็เณรน้อยต่างๆนะคะ ซอยกันจัดงานอย่างคึกคักเลยค่ะ งานนี้ค่ะจัดขึ้นนะคะที่วัดชัยมงคลนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี พระครูจิตวิสุทธิญาณคุณนะคะ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล กำลังนะพาพระภิกษุสามเณรโตน้อยค่ะ รวมถึงชาวบ้านนะคะ บรรยากาศตามภาพเลย มีประชาชนพุทธศาสนิกชน คุณครูนักเรียนจากโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา ซอยกันค่ะจัดงานอย่างคึกคัก รวมถึงการเฮ็ดความสะอาด ตกแต่งนะคะ เตรียมสถานที่ เพื่อที่จะใช้จัดงานบุญจุลกฐินเทื่อที่ 16 นะคะ โดยเพิ่นสิมีการจัดขึ้นในช่วงของวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ที่จะฮอดนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์ที่ 26 และวันอาทิตย์ที่ 27 โดยทางเจ้าอาวาสเพิ่นเองนะคะ เพิ่นก็ได้มีการบอกว่างานนี้ค่ะ งานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐิน ที่กำลังจะจัดขึ้นในปีนี้ค่ะ ถือว่าเป็นปีที่ 16 แล้ว และเป็นงานนะคะที่ได้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม มาตั้งแต่โบราณให้คงอยู่อย่างมั่นคง และก็เป็นการทำนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนา สร้างความรักความสามัคคีในหมู่พุทธศาสนิกชน รวมถึงค่ะเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของทางจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งกิจกรรมแต่ละปีมีอีหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ กิจกรรมเพิ่นมีหลากหลายแฮงค่ะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของการเล่าขานตำนานลานฝ้าย จากเมล็ดฝ้ายนะคะสู่ไตรจีวร ตรงนี้เพิ่นก็สิมีลานกลางนะคะ ที่ให้ไผที่สนใจมารับฟัง เพิ่นก็สิมีการบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกจากนั้นเองก็ยังมีฐานการเรียนรู้ปลูกฝ้ายเป็นสายบุญ มีกิจกรรมตำนานลานข้าวนะคะ บ่ว่าสิเป็นลานข้าวหลาม ข้าวต้ม ข้าวปุ้น ข้าวจี่ ข้าวมธุปายาส ข้าวเม่า หรือว่าข้าวโป่งก็มีเช่นเดียวกัน กิจกรรมอื่นๆก็มีอีกคือกันค่ะ บ่ว่าสิเป็นการเทศนาธรรมคำกลอน ศิลปะวัฒนธรรม ดนตรีพื้นเมืองอีสาน ดนตรีไทย การเล่านิทานภาษาถิ่นอีสาน การสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ และก็นิทรรศการนะคะ ตามฮอยพระอริยสงฆ์นะคะ โดยกิจกรรมต่างๆ เพิ่นก็สิมีการจัดโซนนะคะ เป็นแต่ละพื้นที่ คันไผอยากเบิ่งเรื่องของการร่ายรำศิลปะวัฒนธรรม เพิ่นก็สิมีโซนนะคะ เป็นหม่องฮอหรือว่าเป็นลานนะคะที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้น หรือว่านอกจากนั้นเองนะคะ ยังมีเรื่องของอาหารการกิน เพิ่นก็มีการมาเฮ็ดเรื่องของข้าวจี่ ข้าวโป่งปิ้งกันสดๆ เฮ็ดให้เห็นกันสดๆเลยนะคะ โดยทางนักท่องเที่ยวนะคะ อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยว ครูอาจารย์นะคะ ได้พาทั้งน้องๆนักเรียนนะคะ เขามาชมกิจกรรมในงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐิน ถิ่นอุบลคนมีธรรม เทื่อ 46 นี้นะคะ เพื่อเป็นการศึกษาและก็เรียนรู้ สืบทอดภูมิปัญญาบรรพบุรุษให้คงอยู่บ่สูญหายไป และก็เป็นการสร้างไม้ผลัดนะคะทางวัฒนธรรม ให้ลูกหลานได้มองเห็นความสำคัญ คุณค่า ซึ่งทางบรรพบุรุษเองค่ะได้สร้างขึ้นไว้เป็นมูลมั่งมรดก ที่แฝงไว้ซึ่งคุณความดีคุณธรรม ระเบียบของสังคมจารีตที่ดีงาม ซึ่งงานนี้นะคะสิจัดขึ้นย้ำอีกเทื่อนึงค่ะ วันที่ 26 และก็ถึง 27 ตุลาคมนะคะ โดยจัดขึ้นภายในพื้นที่วัดชัยมงคล แล้วก็มีเสียงสัมภาษณ์นะคะจากท่านเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล เดี๋ยวไปฟังจักหน่อยค่ะ
จัดงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรม เป็นงานที่รวบรวมใช้ความสมัครสมานสามัคคีล้อมรวมจิตรวมใจกันของบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องผ้า มาถักทอเย็บย้อมเข้าสู่กระบวนการทอผ้า ให้กลายเป็นผ้าไตรจีวร ซึ่งเราใช้ระยะเวลาในการทอผ้านั้นแค่ประมาณ 24 ชั่วโมง เท่านั้นเอง ต้องให้เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะน้อมถวายแด่พระเจ้าพระสงฆ์ที่จำพรรษาในอาวาสนั้นๆในอารามนั้นๆ ซึ่งเป็นไปได้ยากที่จะเกิดงานอย่างนี้ขึ้นมานอกจากจุดๆนั้นจะมีความสามัคคี จะมีความพร้อมเพรียงกัน จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นอกจากนั้นเราก็ยังเอาอะไรต่อมีอะไรเข้ามาเสริมเพื่อทำให้เด็กนักเรียนได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างเป็นต้นว่าถนนสายข้าวต่างๆ ซึ่งเราให้คำจำกัดความว่าตำนานลานข้าว ซึ่งเราเอาข้าวต่างๆ ตั้งแต่สมัยโบราณ เอามาจัดเป็นนิทรรศการ เอามาให้เด็กนักเรียนได้ศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริงๆ จึงมีเทศนาธรรมคำกลอนย้อนยุคในปีนี้เราได้นำเอาพระผู้แสดงธรรมเทศนาธรรมคำกลอนจากฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มาประชันขันแข่งกับพระผู้เทศนาธรรมคำกลอนจากฝั่งประเทศไทย และนอกจากนั้นก็จะมีการรับฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงพ่อสินทรัพย์จรณธรรมโม หรือพระสิ้นคิดนะก็จะมาเป็นข้อธรรมนำปฏิบัติกัน วันที่ 27 เราก็จะมีการตักบาตรพระกรรมฐาน 109 รูป ในเช้าเวลา 6:30 น.เป็นต้นไป
ก็ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ของทางจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวว่างๆค่ะสิพาคุณพัชระนะคะไปร่วมกิจกรรมแน่
เดี๋ยวไปร่วมกัน
เพราะว่าในอดีตตอนยังน้อยๆยังเรียนมัธยมอยู่ก็เคยไปร่วมคือกัน ไปรำนะคะเป็นการแสดงในพื้นที่ต้องบอกว่าไฮไลท์ก็คือของกิน
ของกิน
บ่ว่าสิเป็นข้าวโป่งแม่นค่ะบ่ว่าสิเป็นข้าวโป่งก๋วยจั๊บข้าวจี่ต่างๆต้องบอกว่าแต่ละซุ้มข้าวจี่นี่หลายแฮงเฮาต้องกินให้ครบทุกซุ้มเพราะว่ารสชาตินี่แตกต่างกันความแซ่บความมันนี่คือ
บ่มีขาด
บอกเลยว่าบ่เป็นสองรองใครสู้กันแบบดุเดือด
บ่ควรพลาดสรุปก็คือบ่ควรพลาดเพราะว่า
แม่นค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้เฮาก็ได้รับเกียรติจากทางเจ้าอาวาสและก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
อุบลราชธานีเพิ่นก็ได้มาร่วมประชาสัมพันธ์ในรายการของเฮานำ
แม่นค่ะ
นะครับก็ร่วมกันยาวๆตั้งแต่วันที่ 26 ถึงช่วงเช้าก็จะเป็นการใส่บาตรนะครับถึง 109 รูปเลยทีเดียวนะครับใครสนใจอยากร่วมบุญสืบสานประเพณีวัฒนธรรมก็เชิญชวนพี่น้องนะครับผู้ที่รับชมก็ไปร่วมงานกันได้ครับ